สวัสดีครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าช่วงนี้ติดเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วมาก ตอนนี้มีถึงซีซั่น2ตอนที่ 9 แล้วนะครับผม ในเมื่อถึงซีซั่น2ตอนที่ 9 แล้ว พระเอกของเราอย่างริมุรุ เทมเพสจะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมจากตอนที่ 1 บ้าง เพราะงั้นวันนี้ผมก็เลยจะทำเรื่องข้อมูลและความสามารถของริมุรุ เทมเพส ริมุรุ เทมเพสเป็นสายพันธุ์ demon slime ฉายาของริมุรุต่างๆ ผู้ปกครองอสูร จอมมารที่แท้จริง หนึ่งในออกตาแกรม นิวบี้ นิวบี้หมายถึงดาวรุ่งนะครับผม ชื่อหรือนามแฝง ผู้สร้างความโกลาหล มิคามิ ซาโตรุ เป็นชื่อจริงของริมุรุก่อนที่จะมาต่างโลกนะครับ ข้อมูลทางกายภาพของริมุรุ เพศของริมุรุในชาตินี้ ริมุรุเป็นสไลม์ซึ่งไม่มีเพศนะครับ อายุของริมุรุในเรื่องไม่มีบอก แต่ถ้าเป็นชาติก่อนก็น่าจะราวๆ 40 ส่วนสูงของริมุรุร่างสไลม์ 20 เซนติเมตร ร่างมนุษย์ 120 เซนติเมตร สีผมของริมุรุร่างมนุษย์มีผมสีเงิน สีตาของริมุรุร่างมนุษย์มีตาสีทอง ครอบครัวของริมุรุคือเวลโดร่า เทมเพส ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและเป็นพี่ชายบุญธรรม ประเทศที่ริมุรุอาศัยอยู่คือสหพันธ์จูราเทมเพส ซึ่งริมุรุเป็นผู้ปกครอง อาชีพในที่นี้หมายถึงหน้าที่หรือบทบาทนะครับ ราชาแห่งเทมเพส ผู้ปกครองพื้นที่จักรวรรดิตะวันออก ครูประจำชั้นห้อง S เป็นครูประจำชั้นแค่ชั่วคราวนะครับ นักผจญภัย rank B ริมุรุอยู่ระดับ Disaster หรือระดับหายนะ ปัจจุบันที่วิวัฒนาการเป็นจอมมารที่แท้จริง ริมุรุอยู่ในระดับ Disaster เวทมนต์ของริมุรุ เวทธาตุ เวทกายภาพ เวทจิตใจ อัญเชิญจิตวิญญาณระดับสูง อัญเชิญปีศาจระดับสูง skill เฉพาะตัวของริมุรุ ฟื้นฟูไร้ขอบเขต ญาณครอบจักรวาล เปลี่ยนร่างครอบจักรวาล จิตคุกคามแห่งจอมมาร ร่างแยกเสริมแกร่ง เส้นใยครอบจักรวาล ultimate skill ของริมุรุ ลาฟาเอล เร่งความเร็วความคิด วิเคราะห์ แยกแยะ รู้จักสรรพสิ่ง ปรับเปลี่ยนความสามารถ เบลไซบิว ล่าเหยื่อ กระเพาะ จำลอง คัดแยก กัดกร่อน กัดกินดวงวิญญาณ ห่วงโซ่อาหาร อุริเอล พันธนาการนิรันดร์ บงการกฎเกณฑ์ เขตแดนครอบจักรวาล ครอบงำมิติ เวลโดล่า อัญเชิญมังกรวายุคลั่ง คืนสภาพมังกรวายุคลั่ง เวทมนต์สายวายุคลั่ง ความต้านทานของริมุรุ ลบล้างความเจ็บปวด ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ลบล้างสภาวะผิดปกติ ต้านทานการโจมตีทางจิต ต้านทานการโจมตีจากเวทศักดิ์สิทธิ์ เกรดเสริมเล็กน้อย ริมุรุ ชิออน ชูนะ ได้รับการโหวตให้เป็นไอดอลประจำเมืองเทมเพส สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพจเทนเซ ชิตาระสลามดัตตาเคนแฟนคลับด้วยนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ